เดี๋ยวเรามาลองดูตัวใหม่ของเรากันดีกว่าครับทุกคนอุ้ยออกตัวไปแล้ว
看齐墙上写着“秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน car dealership กันนั่นเองครับน้องๆเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับทุกคนเราจะไปซื้อรถคันใหม่กันนะฮะที่อยู่ภายในเกมเกมนี้กันนั่นเองด้วยความที่ว่าตอนนี้ทุกคนเป็นช่วงฮาโลวีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางตัวเกมนะครับทำการอัปเดตเรื่องของอีเวนต์เข้ามานะฮะแล้วก็มีรถคันใหม่เนี่ยเข้ามาสองคันด้วยนั่นเองจะมีรถอะไรกันบ้างน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนเริ่มกันครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างแรกเลยครับน้องๆนั่นคือรถที่อยู่ภายในอีเวนต์ของฮาโลวีนกันนั่นเองนะฮะหรือว่าอีเวนต์ฟักทองกันนั่นเองนะฮะคันแรกเลยนะครับมันเป็นเจ้าตัวแมคลาเรนนะฮะศูนย์ห้าหกกันนั่นเองทุกคนแต่ว่าอันนี้นะครับน้องๆมันจะอยู่คู่กับเจ้าตัว body kit นะฮะแล้วก็มีเวลา สิบสาม วันนะครับที่น้องเนี่ยสามารถทำการเก็บเจ้าตัวฟักทองนะครับที่อยู่ภายใน map นี้ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองอันนี้คือคันแรกนะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถหาได้จากอีเวนต์นะฮะส่วนอีกคันนึงครับน้องๆไอ้คันนี้เนี่ยเป็นคันที่เราจะต้องซื้อนะฮะซึ่งการซื้อของเรานะครับทุกคนซื้อได้ทั้งหมดสองแบบด้วยกันแบบแรกเลยก็คือใช้เงินในเกมนะฮะแล้วก็แบบที่สองนะครับน้องๆก็จะต้องใช้ในส่วนเจ้าตัว Robux ในการซื้อใช่แล้วครับทุกคนมันก็คือคันสีดำตัวนี้กันนั่นเองนะเป็นตัว limited ด้วยนะครับน้องๆและอีเวนต์คันนี้นะครับน้องๆอยู่อีกประมาณยี่สิบกว่าวันเลยนั่นเองนะเรียกง่ายว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเยอะเลยนั่นเองนะครับน้องๆแต่ว่าค่า status เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยไม่ว่าจะเป็น speed นะฮะทุกคนที่ตันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงการควบคุมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้านะฮะและการขับเคลื่อนเนี่ยเป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี ก็คือขับเคลื่อนล้อหลังกันนั่นเองแล้วก็ reward นะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหกดอลลาร์ขับหนึ่งใบได้เงินอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์เลยนั่นเองนะจากค่าตัว สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์คือแบบว่าน้องๆครับเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรแพงเลยนั่นเองนะแต่ว่าไม่เข้าใจทุกคนว่า limited มากมายอะไรขนาดนี้นะฮะแต่ว่ารถของเราเนี่ยก็เป็นตัว limited ด้วยเช่นกันนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถค้นหาได้นะฮะเราต้องมาดูในส่วนเจ้าตัวแกลเลอรี่เรานะครับโดยที่คันนี้ครับทุกคน speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบสามนะฮะและการควบคุมนะฮะคันนี้เนี่ยได้มาอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสาม เลยนั่นเองแต่ว่าคันนั้นน่ะ สี่ร้อยห้าสิบห้า เลยนะเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเราจะทำการซื้อคันนั้นกันนั่นเองนะฮะ gas station มีคนโดนปล้นว่ะทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเราจะทำการกดซื้อคันใหม่ไปเลยดีกว่านะฮะ บี ยู อ่านี่ไงทุกคนทำการกดซื้อไปเลยครับน้องๆ <laughs> ออกแบบรวดเร็วทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราทำการ spawn ออกมาดีกว่านะฮะเราจะทำการขับแบบเดิมๆก่อนเลยนะครับน้องๆโอ้ยโคตรสวยทุกคนแล้วก็มีเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะเป็นอะไรที่แบบไพเราะมากๆเลยนั่นเองนะฮะแต่ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขับข้าเจ้าคันใหม่คันนี้ของเรานะฮะไปทำการจับโจรที่ gas station กันดีกว่านะฮะเฮ้ยมันดูดีทุกคนมันโอเคมากๆเลยนะฮะถึงการควบคุมเนี่ยมันจะน้อยไปมากกว่าเจ้าตัวเดิมเราประมาณ ศูนย์ จุดสาม อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคิดว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยคือแบบมัน limited อะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นชื่อว่า limited นะฮะเราไม่สนอยู่แล้วว่าค่า status เนี่ยมันจะเท่าไหร่เลยนั่นเองนะฮะอุ้ยเหลือเวลาสี่สิบวิครับน้องๆให้ท้ายเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเราต้องรีบวิ่งรีบวิ่งนะก่อนที่โจรจะหนีไปนะฮะสวัสดีครับมาจับโจรกับผมนี่ได้มาเรียบร้อยนะ เจ็ดพัน ดอลลาร์ทุกคนเรา delay ในเรื่องเจ้าตัวเวลาไปแบบมากๆเลยนั่นเองนะฮะรถคันนี้ครับน้องดูเหมือนกับว่าจะขับเคลื่อนล้อหลังกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็นั่งได้แค่สองคนเท่านั้นนะฮะแต่เราเข้ามาจอดที่ปั๊มกันดีกว่านะครับน้องๆเพราะเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการแต่งเจ้าตัวคันนี้เลยนั่นเองนี่คือแบบว่าขับออกมาแบบเดิมๆมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาตกแต่งมันสักหน่อยหนึ่งกันดีกว่านะฮะยางครับทุกคนเราจะทำการใช้ยางสนามไปเลยนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขับได้ดีมากยิ่งขึ้นกันนั่นเองนะฮะและการ setting นะครับทุกคนคันนี้นะครับทุกคนมีในเรื่องเจ้าตัวล้อแม็กด้วยนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับทุกคนด้วยความว่าเป็นเจ้าตัวบูกติในรูปแบบนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อแม็กนะครับทุกคนเราอาจจะใช้เป็นเดิมๆในรูปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะฮะแต่ว่า ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นี่สวยนะทุกคนถ้าเกิดเป็นตัวดีผมคิดว่าลายเส้นมันเยอะมากจนเกินไปนะฮะเอ้ย ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดีกว่าทุกคนผมคิดว่า ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะฮะ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ทุกคนแล้วก็โช้คครับทุกคนทำการลดต่ำลงไปอีกนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ครับทุกคนว้าวคันนี้มีสปอยเลอร์ให้เราด้วยทุกคน ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง โอเคอยู่นะฮะศูนย์ สาม ไม่ค่อยดีทุกคนเอ้ยศูนย์ สี่ โอเคทุกคนแล้วก็ศูนย์ ห้านะฮะศูนย์ หกนะฮะศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นี่ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยทุกคนแล้วก็ศูนย์ หกนะฮะศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะฮะโอเคทุกคนถ้างั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการซื้อตัวศูนย์ ห้าไปละกันนะฮะผมคิดว่าศูนย์ ห้า ศูนย์ หกอ่ะเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะฮะตัวนี้เราเลือกเป็นเจ้าตัวศูนย์ หกไปนะฮะแล้วก็สีครับทุกคนสีเนี่ยผมจะทำการคลึงความ โอ จี ไว้ในรูปแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะอุ้ยโคตรสวยนะฮะดูดิทุกคนว่ามีใครเขาแข่งกันบ้างอุ้ยเขาแข่งสนาม drag กันว่ะทุกคนโอ้โหเราเข้ามานี่เราก็อยู่ที่โหล่กันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อทำการแข่งสนามนี้กันนั่นเองครับน้องๆ และตอนนี้ครับทุกคนเราก็ลงสนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวใหม่ของเรากันดีกว่าครับทุกคนอุ้ยออกตัวไปแล้ว <laughs> โอ้ my god คือแบบว่าสิบเจ็ดล้านเลยนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะฮะโอ้โหเกียร์สี่นี่ล่อไปเกือบสามร้อยเลยครับทุกคนให้ตายเถอะ <laughs> แล้วเราก็เข้าเส้นชัยไปนะฮะโดยใช้เวลา สิบสองจุดเก้า วินาทีกันนั่นเองความเร็วอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแต่ผมคิดว่านะทุกคนอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เบเบมากๆเลยนะฮะเราควรที่จะไปทดสอบนะฮะภายในสนามพวกแบบไฮเวย์อะไรประมาณนี้นะฮะแบบนั้นนะผมคิดว่าเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราจะ warp ไปที่ street กันนั่นเองครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราจะทำการ test กับสนามไฮเวย์กันนั่นเองนะฮะดูดิทุกคนว่าจะมีใครมาแข่งกับเราหรือเปล่านะผมอยากทดสอบไอ้ตัวคันใหม่ของเรามากๆเลยทุกคนว่าคันใหม่ของเราเนี่ยมันจะหล่อเท่มากน้อยขนาดไหนนะฮะและก็ในเรื่องที่ตัว top speed เนี่ยมันจะขึ้นไปถึง สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยหรือเปล่านั่นเองนะฮะไม่มีใครเลยอะทุกคนโอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้ถือว่าเป็นที่ so sad มากๆเลยนะครับน้องๆทั้งๆที่ภายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคนก็อยู่กันเยอะมากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆพี่ขอเวลาแป๊บเดียว และตอนนี้ครับทุกคนเราก็ลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมกับเราคนเดียวเลยทุกคน <laughs> ออกตัวไปแล้วครับผมโอ้โหออกตัวแบบ slow motion มากๆเลยนะเกียร์สองนี่ก็รอบไปเกือบสองร้อยเลยนะครับน้องๆให้ตายเถอะตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆผมคิดว่านะทุกคนมันก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว body นะแต่อย่างที่เราทราบกันดีครับทุกคนว่าเกมเกมนี้น่ะมันเป็นเกมในเรื่องของเจ้าตัวฟาร์มเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเรื่องของตัว body เนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามมากมายอะไรขนาดนั้นเลยนั่นเองนะฮะโอ้ยขึ้นไปถึงสองร้อยแล้วว่ะทุกคนเมื่อสักครู่นี้นะฮะโอ้โห อะไรมันจะรวดเร็วมากมายขนาดนั้นนะฮะและระหว่างทางเนี่ยเราเจอฟักทองแบบเยอะมากๆเลยทุกคนเจอหลายลูกโคตรทุกคนโอ้โหตรงกลางถนนก็ยังมีเลยนะฮะเอาว่ะทุกคนตอนนี้สี่ร้อยเรียบร้อยโอ้ shit โอ้ shit โอ้โห oh my god เกือบแล้วทุกคนโอ้โหอะไรมันจะรุนแรงมากมายขนาดนั้นนะฮะสี่ร้อยยี่สิบทุกคนสี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบทุกคนสี่ร้อยห้าสิบห้าเมื่อกี้ขึ้นไปถึงสี่ร้อยห้าสิบหกเลยทุกคนซึ่งถือว่าเป็นที่เยอะมากๆนะฮะมากกว่าค่า status ที่เขาได้ทำการเขียนไว้นะสี่ร้อยห้าสิบหกอ่ะทุกคนโอ้โห แล้วก็เข้าเส้นชัยไปนะฮะโดยที่เราเนี่ยได้เงินไปประมาณ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะฮะโอ้โหระหว่างทางนี่ฟักทองโคตรเยอะผมบอกให้นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันครับน้องๆที่เป็นตัว limited มากๆเลยนะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่มีเงินในเกมนะครับน้องๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เงินนะฮะที่เป็น Robux ได้เลยนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Robux กันทุกคนมันจะมีราคาที่แพงมากๆนะน่าจะประมาณแปดหรือเก้าร้อย Robux นี่แหละทุกคนซึ่งถือว่าอะไรที่โคตรแพงเลยนั่นเองแต่ว่าพี่อ่ะมีเงินอยู่นะฮะพี่เลยนะทำการใช้เงินในบัญชีนะทำการกดซื้อไปนั่นเองนะครับและเนี่ยทุกคนคือเจ้าตัวบูกติคันใหม่นะฮะที่เป็นตัว limited กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆก็ด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here I see rappers lying, dark roads, high.